พอเราสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่จากนี้ไป ก็ให้ทุกคน นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรา อย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่ง ตึง หรือเกร็งนะจ๊ะ ให้ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัว แล้วก็นึกถึงบุญ ที่เราทำผ่านมา นับภพนับชาติไปถ้วน มาจนกระทั่งถึงวันนี้ ที่เราได้ มานั่งฟังธรรมกัน ได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย มารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา เหนือสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ เป็นดวงบุญที่ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย หรือใสเหมือนน้ำแข็ง เหมือนกระจกคันช่องที่ส่องเงาหน้านะจ๊ะ ให้ใส บริสุทธิ์ กลม รอบตัว เหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญนะจ๊ะ ให้ใจ หยุด นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย ไปที่กลาง ดวงบุญนั้น หยุดนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบาย ไปที่กลางดวงบุญ ที่อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรานะจ๊ะ ให้หยุดใจกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะจ๊ะ หยุดไปเรื่อยๆนิ่งไปเบาๆ สบายๆ แล้วเราก็อธิษฐานจิต ด้วยอานุภาพแห่งบุญทุกบุญดังกล่าว กระทั่งบุญที่เราได้ เจริญสมาธิภาวนา ให้เราสมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน เกิดมาก็ให้ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย สร้างบารมีเรื่อยไปจนกระทั่งหมดอายุไข ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม บาปกรรมอันใด ที่ทำให้ใจตกต่ำนำไปสู่อบาย ก็อย่าได้กระทำให้ดำเนินชีวิต ถูกต้อง ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต คิดสร้างบารมีอย่างเดียว ไปจนกระทั่งหมดอายุไข มันละโลกไปก็ให้ไปพักกลางทางที่ดุสิตบุรี วงบนพิเศษเขตบรมบริษัท เมื่อถึงเวลาที่จะลงมาสร้างบารมี ก็ให้มีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีให้สมบูรณ์ ที่จะทำให้ได้สร้างบารมีได้ สะดวกสบาย จนกระทั่งหมดอายุไข ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม หลักอธิษฐานจิตอย่างนี้ไปเป็นต้นนะจ๊ะ ส่วนปัจจุบันในชาตินี้ เรายังสร้างบารมีอยู่ ให้ร่างกายเราแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อายุขัยยืนยาว สร้างบารมีกันไปนานๆให้มีสายสมบัติ เชื่อมโยงทรัพย์หยาบให้เราได้มาสร้างบารมี อย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอบอุ่น เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เราได้เข้าถึงธรรมะ อย่างสะดวกสบาย อย่างง่ายได้ อย่างถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการ ก็อธิษฐานกันไปอย่างนี้ นะจ๊ะ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธี ภวันตุเต
สาธุ